สวัสดีชาวเกมเมอร์เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในเกม haikyuflyhigh เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับใกล้เข้ามาแล้วครับพรุ่งนี้แล้วสินะที่โอซามุน่าจะเข้ามาในเกมนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำทีมของโอซามุให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เขาคนนั้นก็คือคิตะชินสึเกะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกิล ศักยภาพ line-up แล้วก็ความทรงจำของคิตะชินสึเกะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคอนเทนต์ haikyuflyhigh เซิร์ฟญี่ปุ่นรีวิวตัวละครแนะนำตัวละครกันต่อไปด้วยนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ญี่ปุ่นที่ผมใช้คือการแปลภาษานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคิตะชินสุเกะเป็นสายลับนะครับ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการรับลูกจะมีโอกาสได้เข้ารับลูกสูงขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อป้องกันเกมบุกเร็วนะครับ เรามาดูสกิลของเขากันบ้างดีกว่าครับ ไปเริ่มกันที่สกิลที่หนึ่งกันก่อนดีกว่าครับทุกคน สกิลที่หนึ่งนี้ทำให้ค่าสถานะหลักของคิตะชินสุเกะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ หากการเล่นของคิตะไม่ได้ผลดีนัก จะทำให้เทคนิคป้องกันของคิตะเพิ่มขึ้นเท่ากับปฏิกิริยาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สกิลนี้ดีนะครับ เสริมความสามารถของคิตะในกรณีที่เล่นไม่ดี มาต่อกันที่สกิลที่สองกันดีกว่าครับคิตะชินสุเกะจะทำการ cover ด้วยพลัง cover คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปต่อกันที่สกิลที่สามของคิตะกันดีกว่าครับทุกคน สกิลที่สามจะทำให้ค่ารับของคิตะชินสุเกะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ หากการรับของคิตะไม่เป็นผลดีเขาจะได้รับเอฟเฟกต์ action แน่นอน หนึ่ง stack เอฟเฟกต์ action แน่นอนแต่ละ stack จะเพิ่มค่ารับขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สาม stack หากคิตะมีเอฟเฟกต์ action แน่นอน สาม stack หรือมากกว่า เขาจะใช้เอฟเฟกต์ action แน่นอน สาม stack เพื่อเพิ่มเทคนิคโจมตีของเพื่อนร่วมทีมแนวหน้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่จนกว่าลูกบอลจะข้ามตาข่ายครบ แปด ครั้งนะครับทุกคน ผมว่าสกิลที่สามของคิตะค่อนข้างดีนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการรับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีการรุกของแนวหน้าได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการเสริมทีมที่ดีจริงๆนะครับทุกคน เรามาต่อกันที่สกิลที่สี่กันดีกว่าครับ สกิลที่สี่นี้เป็นการเพิ่มค่าพลังรับของคิตะ โดยค่าพลังรับของเขาจะเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครที่เล่นทีมแฝดผมคิดว่าควรจะต้องมีคิตะเข้ามาร่วมทีมนะครับผม เรามาดู line-up ของคิตะชินสุเกะกันดีกว่านะครับว่าเขาจะต้องเล่นคู่กับใครบ้าง ตัวเกมจะแนะนำ line-up ของคิตะหนึ่ง line-up นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับโอซามุแล้วก็อัตซึมุนั่นเองนะครับผมคิตะจะต้องเล่นคู่กับอัตซึมุโอซามุแล้วก็ซึนะรินทาโร่นะครับต่อมาเรามาดูในเรื่องศักยภาพที่ระบบแนะนำให้กับคิตะชินสุเกะกันบ้างดีกว่าครับ ศักยภาพที่ระบบแนะนำมีอยู่เซตเดียวนั่นก็คือเซตช่วยรับนะครับถ้าเราใส่เซตนี้สองชุดจะเพิ่มค่ารับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากเราใส่สี่ชุดนะครับถ้าผลการรับของคิตะเป็นการรับที่ perfect เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับจะโจมตีอย่างรุนแรงพลังโจมตีรวดเร็วบวกกับพลังโจมตีทรงพลังโจมตีรวดเร็วของสมาชิกที่เกี่ยวข้องคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าค่าโจมตีทรงพลังนี่ใช่ค่าโจมตี critical หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบแนะนำกันได้คอมเมนต์คุยกันได้นะครับคิตะนอกจากจะเป็นตัวรับแล้วยังช่วย buff ทีมได้ดีนะครับโดยดูจากศักยภาพอันนี้แล้วก็ skill ที่ผ่านมาของเขานะครับเรามาดูในส่วนของความทรงจำประจำตัวของคิตะกันบ้างดีกว่านะครับความทรงจำอันนี้จะช่วยเพิ่มการรับของคนที่ติดตั้งความทรงจำนี้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากการรับของคนที่ติดตั้งดังกล่าวไม่ใช่การเล่นที่ดีพลังของการรับครั้งต่อไปของเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มขึ้นเท่ากับค่ารับของคนที่ติดตั้งความทรงจำนี้คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมดูมาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพก็ดี skill ก็ดีหรือความทรงจำก็ดีนะครับนอกจากจะเพิ่มค่าพลังให้กับตัวเองแล้วเนี่ยยังสามารถ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างดีมากๆคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนผมไลฟ์สด haikyu มี เอฟ ซี ของช่องมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดว่าพี่ครับอยากให้พี่จัด skill พ้องให้ดูด้วยนะครับวันนี้ผมเลยจัดให้นะครับมาดู skill พ้องของคิตะชินสุเกะกันดีกว่าครับ skill พ้องอันแรกเป็นการเพิ่มพารามิเตอร์หลักของคิตะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขในการรับผลของการเล่นที่ดีได้รับการเปลี่ยนแปลงจากหากการรับของคิตะชินสุเกะไม่ใช่การเล่นที่ดีเป็นหากการรับของเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่การเล่นที่ดีแทนนะครับ skill ต่อมาจะเป็นการเพิ่มพารามิเตอร์หลักขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สี่ก็คือหากคิตะชินสุเกะไม่พลาดการรับขวัญกำลังใจของทีมจะเพิ่มขึ้น สิบ คะแนนหากคิตะชินสุเกะอยู่ในสนามสมาชิกในทีมของเขา จะได้รับการฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วยเมื่อสมาชิกใช้การเคลื่อนไหวพิเศษนะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวพิเศษอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้การเคลื่อนไหวที่มี cutscene หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่พอรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย สกิลที่ ห้า ก็จะเป็นการเพิ่มพารามิเตอร์หลักขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคิตะชินสุเกะนะครับ จากการที่ผมอ่านมาเนี่ยถ้าใครที่เล่นทีมแฝดมิยะนะครับ คิตะชินสุเกะเป็นตัวละครที่ไม่ควรพลาดควรจะต้องหามาร่วมทีมนะครับ นอกจากจะมีการเพิ่มพลังของตัวเองแล้วยังมีการเพิ่มพลังของเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผม เพื่อนๆสามารถที่จะชมคลิปการรีวิวตัวละครแบบนี้ในช่องของผมได้เรื่อยๆนะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าโอซามุเข้ามาผมจะทำการสุ่มกาชาแล้วก็รีวิวให้อีกทีในเซิร์ฟ global นะครับผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคอนเทนต์ haikyuflyhigh กันต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ